ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สิบห้าเนาะจ้ะเนาะ แอดมินอัดคลิปนี้วันที่สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อจ้ะเด้อ เป็นแนวทางเลขรัฐบาลไทยเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้แอดมินนำแนวทางเลขรัฐบาลไทยมาฝากท่านผู้ชมก่อนเนาะจ้ะเนาะแอดมิน พอมาแล้วสำหรับท่าน เอฟ ซี เพิ่นขอของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะจ้ะเนาะแอดมินไปพอมาแล้วแอดมินก็เลยเป่านำมาฝากเด้อจ้ะเด้อไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางก็คือเก่าเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินนำเด้อจ้ะเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้ะเนาะจึงสิบ่พลาดคลิปหน้า สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งครีมเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งครีมก็จะตอนนี้จะมีครีมชุด ชุดละสามร้อยห้าสิบบาทนำเด้อจ้ะเด้อแล้วก็จะมีสบู่สมุนไพรอัดก้อนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับครีมก็ตามที่แอดมินขึ้นให้เด้อจ้ะเด้อครีมก็จะ ชุดหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทเนาะจ้ะเนาะแถมสบู่สองก้อน มีครีมแล้วก็มีเซรั่ม สำหรับสบู่ก็ แพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งฟรี เก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเนาะจ้ะเด้อไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ท่านแรกเนาะจ้ะเนาะก็จะเป็น อาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะจ้ะเนาะก็จะมีหวดเก่านำเด้อจ้ะเด้อ สิบเจ็ดมกราแล้วก็ หนึ่งกุมภา สำหรับงวดนี้เนาะจ้ะเนาะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นบนเนาะจ้ะเนาะ เด่นบนวิ่งบน สองเลยจ้ะเด้อสอง แล้วก็จะมีห้า สอง เจ็ดเนาะจ้ะเนาะชุดกัน ห้า สอง แปด ห้า สอง เก้า ห้า สอง หนึ่งคู่โต๊ดก็จะมีห้า สอง ห้า เจ็ด สอง เจ็ดเนาะจ้ะเนาะสำหรับบน แล้วก็ วงกลมไว้ให้ห้า สอง แล้วก็จะมีล่างด้วยนะคะล่างวิ่งหกนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีหก เก้า เก้า หก ห้า หก หก ห้า อาจารย์อินตาเพชรใจแสงแอดมินขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเสียงแอดมินบ่ค่อยดีเด้อท่านผู้ชมแอดมินเป็นหวัด คันคอเจ็บคอเนาะจ้ะเนาะ ต่อมาเนาะจ้ะเนาะก็จะเป็นของ คุณพ่อเลขไทยนาจะรวยเด้อจ้ะเด้อเลขไทยนาจะรวยเนาะจ้ะเนาะประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ สี่ห้าเก้าน่าจะเป็นสูตรนะจ๊ะเนาะน่าจะเป็นสูตรของคุณพ่อเฮ็ดมาข้างบนเนาะจ๊ะเนาะ ที่คุณพ่อ วงกลมไว้ให้เจ็ดแปดแล้วก็จะมีหนึ่งสองสามศูนย์น่าจะเป็นสูตรของท่านเด้อจ้ะเด้อ สำหรับข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีเด่นรองเนาะจ้ะ ก็จะมีหกสามหนึ่งแล้วก็หนึ่งหก รอง เก้าเจ็ดแปด สองหก ห้าเจ็ดแปดสามหก สี่เจ็ดแปดแล้วก็จะมีศูนย์หกนะคะ ที่คุณพ่อได้วงกลมไว้หันนาจะเป็นตัวเด่นเด้อท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิ่งพิจารณาเอาเด้อจ้าเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดมินก็ได้นำแนวทางมาฝากเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะเอาไปเก่งเอาไปพิจารณากันเบิง สำหรับท่านใดที่รอเลขของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงแอดมินก็ได้นำมาให้แล้วเด้อท่านผู้ชม สำหรับของ ดวงเศรษฐีนั่นบ่มีเด้อท่านผู้ชมแอดมินหาบ่พอเนาะจ้ะเนาะแอดมินหาบ่พอ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของวีคนี้แล้วจ้ะเด้อ ต่อไปพอกับฮานอยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอดมิน ไปลงคลิปฮานอยให้เด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เด้อจ้ะเด้อพอกันไหม คลิปฮานอยเนาะจ้ะเนาะแอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ